อน6 นาทีบัตรหมดเกลี้ยงเป็นยังไง
ครับผม
โอ้ย
บ้างความมากนะ
ผมก็ไม่มีบัตรไปเหมือนกัน
เอ้ย
เอา ต้อย
เราต้องขึ้นแสดงอยู่แล้ว
อ้าวก็เห็นเขาขายผมไม่ได้กดซื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีสิทธิพิเศษ
อ่ะแล้วถ้าเขาซื้อแล้วเขาจะไปดูใครอ่ะ
ฮะ
เขาซื้อแล้วเขาจะไปดูใครถ้าเธอจะมานั่งดู
เขาไปดูใครวะ
เอ้า
นั่นแหละไปดูใครอะ
ชื่อคอนเสิร์ต
ของพวกเรา
ชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไร
อ่า อ่า
เออ fan con ว่า
แจมฟิล์ม
แจมฟิล์ม
In the Mood of Love ครับ
ครับ
อ่าคาดคิดไหมว่ามันแป๊บเดียวมันจะแบบว่า
นาทีอ่ะ
เฮ้ยว่าแล้ว
โอ้ย ฮะ เดี๋ยวค่อยนอกรอบ <laughs> ไอ้นั้นเดี๋ยวก็อย่า
ทำไม
มีพนัน
เพิ่งทวงดิ
ทำไม
กันไว้
อย่าเพิ่งทวง
เกิดอะไรขึ้น
ไม่คือตอนนั้นเราคุยกันว่า
มีว่าอะไร
อ่า
เอ้ยบัตรเนี่ยจะขาย นานกี่นาทีกว่าจะหมด
อ่ะแป๊บนึงแจมต้องให้ฟิล์มเล่าฟิล์มดูอยากเล่าอ่ะอ่ะ
เอาจัดการจัดการ
อ่ะฟิล์มว่ามาฟิล์มว่ามา
เขาพนันการว่าแบบสนุกสนุกนะว่าแบบ
ผู้ชนะไง เออเออ
ใครคิดว่าเวลาบัตรจะขายหมดภายในระยะเวลากี่นาทีใครใกล้เคียงที่สุดชนะมี
ครับ
อ่า
ผมแจมพี่เมย์คน
อ่า
อ่า
แล้วผมชนะ
อ่า อ่ะเราทายว่า
กี่นาที
10 นาทีครับ
อ๋อว้าว
ทีแรกกับผม5 นาทีแล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็น 15
อ๋อ อ๋
เออ
พี่เมย์23เนี้ยก็เห็นที่
อ
up story กันสนุกสนุก
โดนปั่น
อ่
เออ
โดนปั่นแล้วเปลี่ยนใจ
า
เออ
แล้วข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรคะ
เออ ถ้าคนไหนเป็นผู้แพ้
อ่า
ก็จะมีรางวัลมีรางวัลครับมีรางวัล
อ่าแล้วเราเป็น
มีรางวัลสำหรับผู้ชนะครับ
สำหรับผู้ชนะเท่านั้น
แล้วผู้ชนะคิดว่ายังผู้ชนะคิดว่ายังว่าเราอยากได้อะไร
คิดแล้วครับบอกไม่ได้ครับ
เออ
เป็นความลับ
เป็นความลับ
เออแล้วรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนรู้สึกแฟนๆคือทั้งแม้ละครมันจะจบไปแล้วแต่ว่า feedback หรือความตอบรับเขายังแบบตามมาถึง
โอ้ยจริงๆเราเห็น feedback ตามรายการต่างๆที่เราไปอย่างเราไปงานคู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็ติดแบบติดเทรนด์อย่างวันนี้ก็ที่มาที่งาน Jubilee of Love นะครับก็มีนะติดทวิตเตอร์ตั้งแต่งานยังไม่เริ่มเลยก็ขอบคุณมากจริงๆครับก็เข้าไปเช็คอยู่ตลอด
ว้า ว
ก็มาช่วยแบบสนับสนุนแล้วก็มา support เราด้วย
อืมแอบ พี่ติ
นะ
เหรออ่ะแอบเห็นแฟนๆบอกว่าที่นั่งมันน้อยไปอ่ะฟิล์มเออ
อ๋อ
มันเลยหมดไวอะไรอย่างเงี้ยถ้า
ที่งาน fan con
ครับ
เกิดว่ากระแสดีอ่ะเออจะมีโอกาสไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ย
อ่ะ
รอบเดียวเองเหรอ
ไรเยื่อใยเลยเหรอพี่ฟิล์ม
ฮะ
รอบเดียวไม่ให้ความหวังเลยเหรอ
เออ
ไม่มีครับไม่มีคิว
อ๋
ไม่มีคิวเออ
ไม่มีครับไม่มีคิว
อ อ๋อ
หมายถึงคอนเนี้ยคือมีรอบเดียวบอกเลยว่าไม่มีรอบสองแน่นอนเพียงแต่ว่าจะมีเป็นแบบในรอบต่อหมายถึงว่าเป็นคอนอื่นเลยอันเนี้ยเป็นใน
อืม ครับ
ความพิเศษอื่น
เรื่องของก็โอกาสหน้าใช่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นความพิเศษคือไม่มีเนื่องด้วยแบบ
อ๋อ
คิวทั้งสองคน
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือขอบคุณที่เขาดูแลเรามาก็อันนี้เป็นความพิเศษอันนี้ก่อน
ๆเป็นแฟนคอน
ความพิเศษของแฟนคอนเหรอครับก็จริงๆเรารู้สึกว่าเราทั้งสองคนได้มีส่วนในการคิดโชว์ต่างๆใส่ความเป็นตัวเองทั้งสองคนเลยคืออยากให้แบบ
อืม
ให้ทุกคนที่ซื้อบัตรเข้ามาเนี่ยได้เห็นตัวตนของพวกเรามากขึ้นไม่ใช่รู้จักเราแค่ในตัวละครของจากละครอย่างเดียวแต่ให้รู้จัก
ใช่
ฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะจริงๆ
ตัวตนจริงๆอืม
จริงๆมีคุณไหมเพราะบัตรมันหมดแล้วมันกดดันไหมว่าเฮ้ยมันจะต้องทำโชว์มาเสิร์ฟ
อ่ะ คนหลายคนก็คาดหวังแล้วนะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆผมว่าพอเราเป็นตัวตนของพวกเรามันไม่มีความกดดันพี่มันจะสนุกกับโชว์ไปพอมันสนุกอะ ทุกอย่างมันก็จะ flow ไปหมดเลยอ่ะผมเชื่อว่าคนดูก็คงได้รับความสุขตรงโชว์นั้นไปด้วยกับพวกเราอย่างเงี้ยครับ
อ่ะการเตรียมความพร้อมล่ะคะไปถึงไหนแล้ว
งานเตรียมความพร้อมยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
เอานิดนึงเอาถ้ามันมีนิดนึงพี่จะเขียนถูก
<laughs> หาคิวกันอยู่หาคิวกันอยู่
ไม่
อ่ะอ่ะมีไหมความพร้อมว่าไงเออ
มีก็คือ มีคิวซ้อมแล้วแต่ว่า
อ่า
เออ
พูดตามความจริงว่าก็ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าบัตรเพิ่งขายไป
เออ
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่ามีคิวซ้อมวางคิวซ้อมไว้หมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ
เออ เออ
แล้วพวกเราก็เตรียมไว้แล้วว่าพวกเราอยากจะเอาอะไรเข้าไปในโชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มีเตรียม
มันมีความหนักใจมั้ยแต่ละคน ว่ามันจะต้องยังไง
อยากให้ผมมีเหรอเห็นถาม
หน้าเราดูลังเลมากฟิล์ม
ไม่หนักใจหนักใจทำไมอ่ะ
มันมาสนุกด้วยกันอ่ะผมว่า
เออ
ก็คือโชว์อะโชว์ของทุกคนอ่ะเรามาเราร้องด้วยกันเขาก็ร้องกับเราอย่างเงี้ยคือ
ใช่ครับ
ก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันวันนั้นไม่อยากคิดด้วยว่าจะเป็นภาพแบบไหน
อ่ะซึ่งเราจะได้เห็นเจมส์เต้นเพราะว่าจากก่อนหน้านี้เราก็เต้นไปบ้างแล้ว
อย่าเพิ่งพูดแบบนั้น
เอ้า
เอาไว้ในงานแล้วค่อยไปดูกันว่าจะมีอะไรในงานบ้าง
เอออ่ะหรือฟิล์มจะเต้น หน้าเรา
นี่คือไม่บอก
ถ้าไม่ใช่ดารา
ไม่รู้
เอ
เลย
อ
ไม่บอกกันไม่บอกมัน
ไม่บอกไม่บอก
ก็ไม่มันเป็นความพิเศษ
ครับ
โอเค วันไหนนะคะ
อยากต้องไป อยากให้ คนที่มีบัตรได้รับความพิเศษนี้ก็เลยยังไม่อยากบอกว่ามีอะไรบ้าง
อืม
วันไหนนะ
อ่ะแล้วเราจะปลอบใจคนที่เขากดไม่ทันไหม
อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ตอบไม่ได้
<laughs> ปลอบใจไงดี
เพราะว่า
ปลอบใจยังไงดี
ไม่ใช่คนขายบัตร ต้องถามช่องครับ
ครับ
เออ
ไปกดดันทางช่อง
เออ
กดดันช่องไม่ใช่กดดันผม
กดดันช่องครับ
เออแต่ยืนยันว่าไม่มีเพิ่มรอบแน่นอนหรือว่ายังไม่รู้
ณตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะไม่มีครับไม่มีไม่มี
เออแต่ถ้าเพิ่มในวันเดียวเราไหวไหม
ไม่รู้อะไม่รู้เลย
บ่ายกับเย็น
โอ้
เรา
ไหวไหมพี่ไหวไหม
เราเป็นมืออาชีพเราทำได้
พี่ไหวไหม
ไม่น่ารอด
พี่ไหวไหมเออ
ไม่น่ารอด
โอเค
ไม่พี่ในการแบบโชว์แต่ละครั้งมันอัดเต็มอะผมรู้สึกว่า โอ้
ผมว่า
อยากเต็มที่
รอบเดียวก็อัดเต็ม
จริง
ไปเลยทีเดียวเนาะอะไรอย่าง
จริงๆนะเออ
ผมว่าจริงๆแล้วผมว่า
นี้
วันละรอบมันก็หนักแล้วนะผมรู้สึกว่ามัน
ครับ
พลังของเราถ้าแบบเราแบ่งสองรอบในวันเดียวเราก็ต้องแบ่งพลังงานหารครึ่งเพราะเราไม่สามารถใส่ความสนุกใส่
อืม
energy ของเรา ไปในทั้งสองรอบได้เท่ากัน
ทุกรอบได้อืม
ก็คือกลัวไม่สุด
ใช่ครับ
อืม
พอโชว์มันเหลือแค่รอบเดียวแล้วมันมีแค่รอบเดียวจริงๆอ่ะมันสามารถ ใส่สุดในทุกๆทุกๆวินาทีได้
อืม
กี่ชั่วโมงดีกี่ชั่วโมงดี
กี่ชั่วโมงดีวะ
ถ้าตอบชั่วโมงเดียวเลยนะ
บอกชั่วโมงก็ไม่ลุ้นอีกอ่ะเดี๋ยวคนก็จะรู้ว่าจบตอนไหนเหมือนเราดูหนังอ่ะ
เออ
อ๋
ไม่รู้เหมือนกัน
เอออยากให้ลุ้นว่าแบบเออจะจบตอนไหนอย่างนี้ดีกว่า
อ เอางี้ดีกว่าไปรอลุ้นความพิเศษวันงาน
ใช่รอวันงาน
วันไหนนะคะย้ำอีกที
วันไหนครับแฟนคอนเรา
วันไหนอ่ะ
วันที่12มีนาครับ
อ่าใช่วันที่12มีนา
อืม
ที่รัชดาลัยนะครับ
ครับผม
โอเคอ่า
อ่ะวันเกิดน้องเขาที่ผ่านมาเราอวยพรยังไงเขาบ้าง เรา
อวยพรไปหมดแล้ว
ว่ายังไงบ้างอยากได้ยินพี่อยู่ตรงนี้
ทำไมพี่ต้องอยากได้ยินนะครับ
เออ
พี่ไม่ได้เลยจริงพี่อยากฟังใกล้
ก็อวยพรให้เขาแบบมีชีวิตที่แบบมีความสุขแล้วก็คือ อ่าที่ได้ทำอะไรก็อยากให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างได้อย่างที่ใจหวังทุกอย่างแล้วก็เป็นที่สำคัญเลยอยากให้เป็นเด็กที่โตขึ้น
อือหือ
ๆเออ
โตแล้ว28แล้ว แปดแล้ว หมายถึงว่าหู
สม
ได้ยิน
ทุกคนโดนด่า
สักวันเลยสักวันมีไหม
เออ
เราก็ชอบชวนเนาะ
ฮะ
ดูหน้าเริ่มแล้ว
สักวัน
เออ
นะ
แล้วโครงการเราไปถึงไหนที่รับบริจาคเรา
โครงการ <laughs> ใช้คำว่าโครงการ
เออ
โปรเจกต์
ก็โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ของผมก็ครูแจม
โปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์
Birthday Charity นะครับก็ทั้งทำร่วมกับวันดีด้วยแล้วก็ทางผู้ใหญ่ในช่องด้วยก็มีพี่ๆหลายๆคนด้วยแฟนคลับด้วยเลยครับที่มาร่วมกันวันนั้นก็สนุกเลยแล้วก็ยอดบริจาคอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีสัมภาษณ์เราไปออกก็ทะลุล้านไปแล้วที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวเพราะว่าตอนที่ไปบริจาคให้น้องๆโรงเรียนบ้านนาคำน้อยเนี่ยเราก็จะ หักค่าใช้จ่ายออกก่อนแล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็ไปทำตรงนั้นซึ่งผมก็พูดไปแล้วว่าอยากทำเป็นห้องสมุดด้วยเพราะว่าด้วยยอดที่มันเลยเป้าในหัวเราไปเยอะมากเลยยังไม่ทันได้ขึ้นโชว์อะไรเลยก็โอ้โหทะลุแบบครึ่งล้านไปแล้วตอนนั้นก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปิดบริจาคนะจนกว่าเราจะเอา
เงิน
ทุนทุกอย่างเนี่ยไปมอบให้น้องๆเราก็จะปิดในวันนั้นเดี๋ยววันนั้น ผมก็จะมาแจ้งมาอัปเดตให้ฟังอีกทีครับว่ารายละเอียดยังไง
จริงๆ จริงๆพอมาทะลุเป้าไปแล้วมันจะต้องมีโครงการมากกว่าห้องสมุดไหมอ่ะ
โอ้ห้องสมุดก็หนักครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายอย่างที่คุยกับทางโรงเรียนอะจริงๆผมก็อยากทำหลายอย่างนะพี่ใจผมคืออยากทำเป็นอาคารเรียนเรียนเลยอะแต่ว่ามันอันนั้นมันงบเยอะจริงๆมันทำไม่ได้ แต่ก็อันนี้นี่ก็ถือว่าเกินเป้าเยอะแล้วครับ
เห็นในคอนเสิร์ตเราเอ้ยเห็นในวันนั้นเราร้องไห้ด้วย
อ่ะปล่อยปล่อย ฟิล์มปล่อยปล่อยปล่อย
อ๋อ
ปล่อย
เราเป็นคนดีเราอย่าทำหน้าตกใจเราเป็นพระเอกทีม ถ้าเรามองกันเดี๋ยวมันจะล้มอีกนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยฟิล์ม
เออ
เออตั้งไว้หน่อยอ่ะ เออนั่นแหละตั้งแบบนั้นแหละ เออนั่นแหละจบ
เพราะว่าถ้าไม่วางเดี๋ยวมันจะล้มอีกเออเห็นวันนั้นเราร้องไห้ด้วยเราซาบซึ้งยังไง
ครับ จริงๆผมที่ผมร้องไห้เรารู้สึกผมไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนั้นจริงๆครับไม่คิดว่า พี่ผมไม่เคยเห็นเงินในบัญชีแบบแม้กระทั่งเงินบริจาคเนี่ยมันเยอะขนาดนั้นในตัวผมเองอะที่ผมเป็นคนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราคิดโปรเจกต์มากับผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ทั้งหลายๆอย่างเราปรึกษาพี่ปิ่มก็เคยปรึกษาเรื่องตอนที่จะถ้าเอาทุนไปมอบให้น้องๆยังไงเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นผมก็มันก็ตื้นตันแหละแล้วก็ตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านมาก็มีแฟนคลับที่คอย support เราตลอดอะมันก็เลย มันก็เลยออกมาทางน้ำตา
อืมแล้วจริงๆแล้วพอวันเกิดเราเราได้ซื้ออะไรให้ตัวเองมั้ย
ซื้ออะไรให้ตัวเองครับตอนนี้เหรอ ยังไม่มีนะ
หรือพี่ฟิล์มมาซื้ออะไรให้มั้ย
พี่ฟิล์ม
โอ้ยเยอะแล้ว
เยอะแยะไปหมด
ไม่เขาเราเอาเราซื้อให้เขาไม่ใช่แฟนคลับซื้อให้เราซื้อ
ใช่หมายถึงผมซื้อให้เขา
จริงเหรอเราซื้อของขวัญให้น้อง
อะไรเออ เออ
มันไม่ใช่เรื่องในโอกาสพิเศษคือผมเป็นคนที่ทำอะไรด้วยใจครับ
เยอะ
เขาทำเรื่อยๆเขาให้เรื่อยๆ
คืออ ยากให้คือผมให้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้แต่คือสิ่งที่ผมอยากให้
ใช่
เออ
นั่นแหละ มันดีตรงนี้
เฉียบว่ะมันเฉียบ
<laughs> เฉียบ
อืม
แล้วผมไม่ได้ให้ในโอกาสพิเศษคือผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ผมอยากให้ผมจะซื้อให้
ครับ
เออ
มันคือมิตรภาพเนาะอันนั้นแฟนของเรา
ใช่ครับ
แล้วแจมตกลงจะซื้ออะไรตัวเองคาดหวังไหมหรือว่าจะทำบ้านให้เสร็จก่อนหรือว่า
ตอนนี้อ่ะผม ก็หนึ่งอ่ะคือบ้านและที่เราใช้ทุนใช้อะไรของเราไปเยอะแล้วก็ไม่รู้สิผมว่าวันเกิดผมก็อิ่มแล้วนะเท่าที่ได้แบบได้แหกปากบนเวทีได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังได้ทำบุญร่วมกับร่วมกับทุกคนอย่างเงี้ยครับก็แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วล่ะไม่ต้องมีสิ่งของอะไรละ
ตาไหมวันนั้นซึ้งใจที่แฟนๆแบบว่ามอบความรักให้กับเราตรงนั้น
ซึ้ง มันซึ้งพี่ มันบอกไม่ถูกอ่ะมันบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูก ผมว่าทุกๆคนในงานก็คงเข้าใจในบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็คนที่อยู่ในไลฟ์ทาง IG ก็คงเข้าใจแหละว่ามัน บรรยากาศมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเห็นการเติบโตของสิ่งที่เราทำไปเรื่อยๆอ่ะจนมันทัดใจเราจริง
แล้วอย่างปีนี้นอกจาก fan meet กับคอนเสิร์ตแล้วจะมีละครคู่กันไหม
พูดไปแล้วเราเคยพูดไปแล้วว่าจะมีโปรเจกต์คู่กัน
ๆครับ
อ่า
ใช่
เร็วๆนี้ใช่ไหม
แล้วขยี้เหรอเราอยากรู้
เป็นแฟบ
เออ
พอเนอะอ่ะพอค่ะ
ชอบขยี้ชอบขยี้
อ่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert ค่ะ
มีครับ